และอีกหนึ่งจุดที่เกิดเหตุไฟไหม้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะที่บริษัท Universal Flexible Packaging จำกัดในพื้นที่อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนะคะเป็นโรงงานที่ทำแพคเกจจิ้งแล้วก็นามบัตรค่ะ จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ภายในโกดังที่มีการเก็บทั้งเม็ดพลาสติกนะคะทินเนอร์แล้วก็กาวทางเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะเร่งควบคุมเพลิงนะคะเพราะว่ามีรายงานบางส่วนบอกว่ามีสารเคมีเนี่ยรั่วไหลด้วยนะคะรวมถึงโครงสร้างของอาคารเนี่ยเริ่มที่จะทรุดตัวลงมาล่าสุดเนี่ยยังไม่มีรายงานของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะแต่ว่าเราจะไปติดตามความคืบหน้าจากในส่วนของนายณัฐชัยนำพูลสุขสันต์นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีสวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ว่าคะสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เจ้าหน้าที่สามารถที่จะควบคุมเพลิงได้แล้วหรือยังคะ
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับ
ค่ะ
เหตุเกิดเนี่ยตั้งแต่ประมาณ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ
ค่ะ
น่าจะเป็นกรณีของไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ แล้วประเด็นที่เราสามารถควบคุมเพลิงได้อยู่ในพื้นที่จำกัดเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นโกดังครับ เป็นโกดังที่อยู่แยกมาจากส่วนอื่นของอาคารอื่นๆนะครับ แล้วก็อยู่ห่างจากบ้านเรือนพี่น้องประชาชน หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย เมตรนะครับ โกดังมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งพัน ตารางเมตรครับ แล้วก็เป็นชั้นเดียว ที่จะต้องเรียนข้อเท็จจริงเพิ่มเติมก็คือว่า ตรงนี้เป็นที่เก็บวัตถุดิบเกี่ยวกับพวกฟิล์มม้วนต่างๆนะฮะที่ที่ก็จะใช้ในการตักเป็นภาชนะที่จะบรรจุภัณฑ์ต่างๆนะครับ กับพวกจุกจุกที่จะปิดนะครับสำหรับ บรรจุภัณฑ์เหมือนกันนะฮะต้องเรียนอย่างนี้ แล้วตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าควบคุมเพลิงได้ให้อยู่ในภาวะจำกัดได้แต่เพียงแต่ว่ายังไม่ดับเพราะว่าเป็นเชื้อเพลิงที่ค่อนข้างจะติดไฟง่ายนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของพี่น้องประชาชนเนี่ยเรามีบ้านเรือนอยู่ตรงนี้สี่หลังคาเรือนนะครับสิบสองคน มีผู้ป่วยติดเตียงอายุหกสิบกว่าอยู่หนึ่งคนเป็นเพศชายนะครับ มีผู้สูงอายุเพศหญิงเก้าสิบสี่ หนึ่งคนนะครับ เราอพยพไปตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทั้งสิบสองคนที่อยู่ในพื้นที่บริเวณนี้เนี่ย เราอพยพไปที่อื่นก่อน ทั้งหมดแล้วนะครับ เรียบร้อยหมดแล้ว เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องมลภาวะที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน หรือว่าในส่วนของประชาชนอื่นๆเนี่ยไม่น่ามีปัญหาครับ
ค่ะ
ในส่วนของรถดับเพลิงนะครับ เราได้รับความร่วมมือจากสี่จังหวัดด้วยกัน ก็คือจากสมุทรสาครสมุทรสงคราม ราชบุรี แล้วก็เพชรบุรีเราเอง สามสิบห้าคันครับ ตอนนี้ก็กำลังเร่งดับเพลิงอยู่เราใช้แมคโครครับ เข้าไปพังผนังของอาคาร เพื่อที่จะให้รถดับเพลิงแล้วก็น้ำนะครับ เข้าไปถึงในจุดที่เพลิงไหม้ได้ ประเด็นสำคัญอยู่ที่เราไม่ไม่ไม่น่าเป็นห่วงเรื่องการขยายตัวของจุดที่เกิดเพลิงไหม้นะครับ แต่ว่าที่ยังไม่สามารถดับได้เพราะเป็นเชื้อเพลิงที่ค่อนข้างจะติดไฟ
ค่ะ
แล้วก็ ดับยากนะครับ เรามีรถโฟมอยู่แปดคันนะครับจากราชบุรีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง เพราะฉะนั้นในส่วนของเรื่องสถานการณ์ดับเพลิงตอนนี้แม้ว่าจะยังไม่สามารถดับได้สนิทแต่ว่ามั่นใจครับว่าเราสามารถควบคุมเพลิงให้อยู่ในในพื้นที่จำกัดได้
ค่ะ
ในส่วนของ สิ่งแวดล้อมนะครับตอนนี้ทางสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคแปดจากราชบุรีนะครับได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบสภาพอากาศเพราะมันก็มีควันที่ดูน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็ ผมก็เป็นห่วงทุกภาคส่วน ในส่วนของกำลังพลที่เข้าไปดับเพลิงหน่วยกู้ภัยหน่วยกู้ภัยต่างๆเนี่ยก็เน้นครับให้ให้ใส่แมสนะครับ เอ็น เก้าสิบห้า แล้วก็เป็นห่วงเรื่องอาคารเหมือนกันแต่ตอนนี้เรากำลังใช้แมคโครที่ พยายามที่จะ ทำลายโครงสร้างหลักๆของอาคาร ให้สามารถที่จะเข้าถึงจุดที่เกิดเพลิงไหม้ได้นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะใกล้ที่จะสามารถควบคุมเพลิงคือให้ดับได้แล้วนะครับแต่ว่านั่นแหละอาจจะต้องใช้เวลาตรงที่มันเป็นเชื้อเพลิงที่ค่อนข้างจะติดไฟง่ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ภาพรวมไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ครับแต่ว่า ความรู้สึกของ คนเพชรบุรีนะครับก็ต้องการความชัดเจนเกี่ยวกับสภาพอนามัยแล้วก็เราเองก็คาดหวังตรงนั้นนะครับว่าผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยเราต้องไม่ให้เกิดกับใครที่อยู่ข้างเคียงเด็ดขาด วันนี้คุยกับทางเจ้าของโรงงานนะครับซึ่งเป็นชาวเกาหลีเขาก็
ค่ะ
แสดงความเสียใจอยู่นะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่มีการสูญเสียอะไรก็ตามแต่นะครับของเขาเองเขาก็ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์ขึ้น ค่าเสียหายเบื้องต้นนะครับคาดว่าประมาณห้าสิบล้านบาทครับ
อืม ค่ะ คือท่านผู้ว่าคะ ตอนแรกที่มีข่าวที่เกิดเหตุไฟไหม้ที่โรงงานในพื้นที่อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยบอกว่าเป็นโรงงานที่เก็บเรื่องของสารเคมีรั่วไหล เพราะฉะนั้นเท่าที่ฟังที่ท่านผู้ว่ารายงานมาเมื่อสักครู่นี้ ไม่ใช่เรื่องของโรงงานที่เก็บสารเคมีถูกต้องไหมคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเป็นเป็นอาคารที่เก็บวัสดุภัณฑ์เป็นวัตถุดิบนะครับ
ค่ะ
วัตถุดิบที่ยังไม่ได้ดำเนินการ
ค่ะ
แต่ก็อาจจะมีพวกกาวพวกพลาสติกเป็นม้วนพวกนี้อยู่นะครับ แล้วก็จุก จุกที่เป็นจุกของ วัสดุภัณฑ์นั่นแหละนะครับบรรจุภัณฑ์ต่างๆที่เวลาเราบรรจุอะไรแล้วก็มีจุก ที่สามารถเปิดปิด ทั้งรับประทานแล้วก็เอามาใช้ได้นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เป็นเป็นจุดที่เก็บวัสดุเหล่านี้ครับ
ค่ะ อย่างภาพที่เห็นเนี่ยไฟค่อนข้างที่จะลุกไหม้นะคะ
แล้วก็อาคาร
ท่านผู้ว่า ทีนี้เท่าที่คุยกับท่านผู้ว่าตอนแรกเนี่ยบอกว่าในพื้นที่ของบริษัทเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ยประมาณ
ไฟยังลุกหัว
เก้า ไร่ด้วยกันนะคะ แต่ว่า
อะไรครับ
ภายในโรงงานให้ท่านผู้ว่าเนี่ยอธิบายกันสักนิดนึงค่ะ คือมันมีลักษณะของหลายอาคาร จุดที่ทำแพ็กเกจจิ้งหรือว่านามบัตรแล้วก็จุดที่เกิดเพลิงไหม้เนี่ยมันอยู่ใกล้กันไหมคะหรือว่าลักษณะของอาคารเป็นอย่างไรบ้างภายในบริษัทอะค่ะ
ต้องต้องเรียนอย่างนี้ ลักษณะของอาคารเนี่ยจะมีช่องว่างเว้นไว้ประมาณสิบเมตรจากจากรั้วนะครับรอบด้าน
ค่ะ
ก็ตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผมเรียนว่าพื้นที่เนี่ย หนึ่งพัน ตารางเมตรนะครับก็ไม่ถึงไร่นะฮะแต่ว่าภาพรวมของรั้วที่ล้อมเนี่ยประมาณเกือบสองไร่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยู่ห่างจากอาคารอื่นๆครับ ที่นี่เนี่ยจะเป็นจุดที่ เป็นหน่วยผลิตด้วยนะครับมีบ้านพักของคนงานอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าอยู่ห่างไกลพอสมควร
ค่ะ
แล้วก็ควันก็ไม่ได้มาทางนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ที่เป็นห่วงที่แรกเนี่ยก็คือ ในส่วนของที่มีข่าวว่า โครงสร้างของอาคารเริ่มไม่ดีเนี่ย
อืม
ตรงนี้ต้องเรียนว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาคารเป็นอาคารชั้นเดียวเป็นโกดังธรรมดาเนี่ยแหละฮะ
อืมค่ะ
พันตารางเมตรก็ ก็พอสมควรอยู่ แต่ว่า เราจำเป็นต้องทลายอาคารเข้าไปทลายผนังเข้าไปครับ เพื่อที่จะดับเพลิงได้นะครับ ให้น้ำเข้าไปได้ให้คนเข้าไปได้
ค่ะ
ก็น่าจะควบคุมสถานการณ์ได้โดยเร็วครับ แล้วก็ผลกระทบกับ
ค่ะ
ส่วนอื่นเนี่ยไม่น่ามีนะครับ เพราะว่าอย่างที่เรียนเนี่ยทางสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคแปดนะครับ ที่จากราชบุรีเนี่ยตอนนี้ส่งคนเข้ามาดูแล้ว ดูเรื่องสภาพอากาศนะครับ แล้วคนก็ผมสั่งอพยพไปหมดแล้วทั้ง สิบสอง คนนะครับ ทั้งติดเตียงและติดบ้านผู้สูงอายุที่อายุ เก้าสิบสี่ นะครับ ก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรในการดับเพลิงครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่มีสารเคมีรั่วไหลครับ เพราะว่าไม่ใช่จุดที่เก็บสารเคมีต่างๆนะครับ เป็นวัตถุดิบที่จะผลิต บรรจุภัณฑ์ต่างๆของโรงงานเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตนะคะ
ค่ะ
ไม่มีครับ ไม่มี คือตอนเช้าเนี่ย ทางรปภ.เขาไปเปิดอาคารเนี่ยเขาก็เห็นเป็น กลุ่มควันอยู่บริเวณเพดาน ก็เลย
ค่ะ
คาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรครับ แล้วพอควันเยอะเนี่ยเขาก็ไม่กล้าเข้าไป
ค่ะ
หลังจากนั้นมันก็ก็ไปติด วัตถุดิบที่เป็น ที่เป็น วัตถุดิบที่ใช้ในการ ทำพวกพลาสติกทั้งหลายเนี่ย มันก็ติดไฟง่าย แล้วก็มีกาวด้วยนะฮะ มันก็ทำให้เชื้อเพลิงลุกลามใหญ่โตโดยเร็วนะครับ ช่วงแรกเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวนะครับ ผมดูดูจากภาพที่เขาส่งมาให้ดูเนี่ย ค่อนข้างจะเยอะมาก แต่ตอนมานี่ก็เป็นจุดๆแล้วครับ ตอนนี้กำลังพยายามทำให้เปลวเพลิงเนี่ยสงบลงนะครับ
อืม ค่ะ เอาละค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะสำหรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ท่านณัฐชัยนำพูนสุขสันต์ค่ะ ถึงสถานการณ์ล่าสุดชัดเจนนะคะว่าสาเหตุนั้นน่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจร
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะควบคุมเพลิง
ยินดีมาก
เอาไว้ในพื้นที่จำกัดได้แล้ว แล้วก็ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ค่ะแล้วก็ย้ำก่อนนะคะว่าจุดที่เกิดเพลิงไหม้เป็นลักษณะของโกดัง
อืม
ที่มีการจัดเก็บเกี่ยวกับเรื่องของกาวเม็ดพลาสติกหรือว่าทินเนอร์นะไม่เกี่ยวกับเรื่องของสารเคมีแต่อย่างใดแล้วก็เป็นโรงงานเท่าที่ฟังจากท่านผู้ว่าเมื่อสักครู่นี้ก็คือเจ้าของเนี่ยเป็นคนเกาหลีนั่นเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตนะคะแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ในใกล้ๆที่เกิดเหตุกับโรงงานเนี่ยเขาบอกว่าประมาณหนึ่งร้อยเมตรมีประมาณสี่ครอบครัวมีผู้ป่วยติดเตียงก็มีการอพยพแล้วนะคะ
อืม ค่ะ อืมส่วนเรื่องของสภาพอากาศที่เป็นกังวลว่าจะกระทบต่อสุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงหรือไม่เนี่ยเรื่องนี้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้าไปดูแล้วนะคะ
อืม อืม ค่ะ
คุณภาพอากาศก็ยังคงควบคุมได้อยู่